สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้มาปล่อยลูกหอยขมยักษ์รัตนะนะครับ ที่เพาะไว้นะครับ ในนี้ก็ประมาณ 50-60 ตัวนะครับ ปล่อยลงในสระน้ำนะครับผม ครับ ก็มาปล่อยกันเลยนะครับ ให้เขาไปใช้ชีวิตนะครับ ของเขาอยู่ในสระน้ำนะครับ โยนออกอีกสามตัว ครับ หอยขมยักษ์รัตนะนะครับผม ลูกของมันนะครับที่เพาะไว้ ปล่อยในสระน้ำนะครับ รอให้เขาเจริญเติบโต เอาอีกตัวหนึ่ง อีกหนึ่งตัวนะครับ ไป ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตอยู่ในสระน้ำนะครับ บ่อน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูบางตัวนะครับ ที่ปล่อยก่อนหน้านี้นะครับ ปล่อยตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับ มาดูว่าตัวมันจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวหาก่อน นี่ครับ เจอแล้ว เนี่ยครับ เห็นหรือเปล่าครับ เนี่ยครับ ตรงนิ้วชี้นะครับผม ลองจับมาดูนะครับ โอ้ สองตัวเลยครับตรงนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้ที่ปล่อยชุดแรกนะครับ นี่ก็โตแล้วนะครับ สองตัวเลยครับ อยู่ใกล้กันนะครับ ปล่อยให้เขาหากินของเขาครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวขอดูก่อน นี่ครับ อีกหนึ่งตัวครับ สามตัวเลยครับ อยู่ตรงนี้ นี่ครับผม สามตัวครับ ชุดนี้น่าจะอายุ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ชุดนี้ มีอีกหรือเปล่าครับ ลองดูครับ เจออีกแล้วครับผม แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ โอ้ย นี่หอยขมบ้านเราครับผม ครับ ก็น่าจะแค่นี้ครับผม ก็สวัสดีครับ ยามค่ำคืนครับผม